สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาล้างตัวเรือนนาฬิกา g-shock นะครับ แล้วก็ ทำการเปลี่ยนถ่านให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวไปล้างตัวเรือน ขัดทำความสะอาดทั้งตัวเรือนนะครับ แล้วก็มาแกะเปลี่ยนถ่านนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าไปทำมาจากร้านอื่นนะครับ ซึ่ง สติกเกอร์หายไปนะครับ แล้วก็ ฝาล็อก <coughs> กันสะเทือนนะครับ พลาสติกกันสะเทือนตัวนี้นะครับ ไม่อยู่ในล็อกนะครับ ใส่มาไม่ไม่ไม่สมบูรณ์ แล้วก็ยางกันน้ำ เนี่ย ยางกันน้ำไม่ลงล็อก ไม่อยู่ในล็อกนะครับ ตัวนี้หลังจากเปลี่ยนถ่านเสร็จนะครับ <coughs> อันนี้จากร้านผมนะ ผมก็ขัดทำความสะอาดตัวเรือนให้ลูกค้านะครับ แต่เรือนนี้ลูกค้าไปทำมาจากร้านอื่น ซึ่งยางกันน้ำไม่ลงล็อก แล้วก็กันสะเทือน วางไม่ตรงนะครับ ตอนนี้ผมทำให้หมดละ เปลี่ยนถ่านให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ใส่น้ำยากันน้ำที่ยางกันน้ำฝาหลังให้เรียบร้อย ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ก็คือทำความสะอาดให้สมบูรณ์แล้วใส่ยางกันน้ำและ กันสะเทือนให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวประกอบกับแล้วก็ตั้งเวลาครับ อันนี้หลังจากเปลี่ยนถ่านเสร็จนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ไฟ นะครับ อันนี้เปลี่ยนถ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประกอบให้เรียบร้อยกันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับ